คอนแทคเลนส์แอบแห้งเล็กๆ สวัสดี สวัสดีปีใหม่ คือเราเพิ่งมานะคะ เพราะว่าวันนี้เราทำอะไรทุกอย่างเยอะมาก แล้วก็ลืมว่าเราควรจะทำอะไรบ้าง <laughs> วันนี้หน้าสุดแสนจะเต็ม ยันเที่ยงคืนมาเลย <laughs> วันนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แล้ววันนี้ทุกคนทำอะไรกัน อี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 ขอบคุณครับ คือรอคอยเธอเลยดิ นี่ก็รอทุกคนเหมือนกัน Happy birthday ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แอบเขินเล็กๆ ทุกคนคือหนูแบบว่าทำหลายอย่างมากวันนี้ แล้วก็ไปหลายที่ก็เลยแบบว่า ยี่ มาสิทำไมจะไม่มา สวัสดีครับ21 ขวบ 2.1 ขวบแล้ว นี่2 ขวบ 1 เดือนเท่านั้น สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้สาธุ หนูขอให้คำอวยพรที่ทุกคนอวยพรให้หนูย้อนกลับหาทุกคนเลยนะคะ เฮ้ย หนูไม่อยากพูดอะไรซึ้งๆ เพราะว่ามันซึ้งอ่ะ มันไม่ใช่ตัวหนู <laughs> ไม่อยากทำอะไรซึ้งๆ อีอีอี กำลังจะนอนพอดีเลย อี Happy birthday นะ สู้ๆกับทุกเรื่องนะ always support ขอบคุณครับ รักเลย วันนี้ทำงานเหนื่อยไหมครับคุณเชฟ นี่ นี่ ขอบคุณครับทุกคน อุ้ยเสียงเขาจะเซ็กซี่เล็กหน่อย <coughs> เฮ้ยเขินนะ ไม่เคยเจอคน Happy Birthday เยอะขนาดเนี้ย <laughs> เฮ้ย นี่เป็นวันเกิดครั้งแรกที่อยู่ใน BNK เลย นี่ มาสิทำไมจะไม่มา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับทองหยอดด้วย นี่เรียกถูกแล้วนะครับ ดีฮะเจ้าของวันเกิด <laughs> โอ้ ขอบคุณสำหรับเค้กมหัศจรรย์หลายชั้น เค้กแต่งงานวันเกิด ขอบคุณครับ ป๊าบ กราบหลายครั้งเพื่อเป็นการสักการะ ขอบคุณครับ แค่ Khaimook มาไลฟ์เพื่อซึ้งแล้วค่ะ นี่ การมาไลฟ์ผมนั้น ซึ้งได้เลยอ่ะ ขอบคุณสำหรับวงโยธยาทิตด้วยนะครับ ตึงตึงตึงแตกแตกตึงแตกตึงแตกตึง วันนี้เราไม่มี วงโยส่วนตัว วันนี้เราอยู่กันน้อย เดี๋ยวอาหลีก็จะกลับแล้ว ขอบคุณสำหรับทองหยอดด้วยนะคะ นี่ เซอร์ไพรส์ของที่อาหลีให้ไหม นี่ อันนี้คือสร้อยที่อาหลีให้ โอ้มันไหล จุ๊บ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  นี่เป็นตัวเคด้วย เป็นชื่อหนูเอง น่ารักมาก แล้วคือตลกมากเพราะว่าอาลีบอกว่าลืมเก็บของขวัญ แล้วคือวางไว้บนโต๊ะแล้วบอกว่าถ้าหนูเข้าห้องมาแล้วให้หนูแกล้งทำเป็นไม่เห็น <laughs> แต่คือวางไว้อยู่บนโต๊ะตรงโต๊ะหนูเลย
วางปึ้ง
ปึ้ง นี่ ขอบคุณค่ะทุกท่าน ซาลังเฮนะนี่นะนี่นี่หนูเอ้ย ต้องทำอะไรเนี่ย แอบเขินเล็กๆ โอ้ยวันนี้หนูเจอน้องด้วยแบบนัดกับน้อง แล้วน้องก็ซื้อกล่องจุ่มมาให้ เป็นกล่องจุ่มกระต่าย นี่น่ารักมาก มีหมูเพื่อนๆ อันนี้เป็นกระต่ายที่เป็น น่าจะไกด์นำเที่ยวหรือเปล่า เหมือนหนูไหม มีแก้มเหมือนกันเลย อันนี้เป็นหมูน้อย ขอบคุณสำหรับทองหยุ่มดอกไม้ฮะ นี่ไมโครโฟนชลลา
ชอบเลยไมโครโฟน
ขอบคุณนะคะ <laughs> หนูติดไมค์มากอะหนูพกไมค์ไปทุกที่จริงๆอะ นี่ ขอบคุณครับเซอร์ไพรส์แบบหนุ่มๆไงวางของขวัญไว้บนโต๊ะ เฮ้ย นี่เซอร์ไพรส์แบบชายหนุ่มเหรอ
เฮ้ย เป็นเกย์
ขอบคุณครับ นี่หนูกับอาลีจะเป็นเกย์แหละ
I need a gay.
เกย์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  น้องยังจำพี่สาวได้ไหมครับ จำได้ ทุกคนน้องจะสูงแซงหนูกันไปหมดแล้ว ขอบคุณนะคะ คือหนูกลับบ้านไปล่าสุดอะน้องคนเล็กหนูอะตัวเท่าหนูเลย ขอบคุณค่ะ คือสูงกันหมดแล้วอะแล้วคือหนูอะสูง159ใช่ปะ แล้วน้องหนูเป็นน้องชายหมดเลย เราก็เลยแบบ โอ้หนูตัวจะตัวเตี้ยสุดในบ้านอะทั้งที่หนูเป็นพี่คนโต ได้ยังไง นี่มันไม่ยุติธรรมเลย สีผมสวยไหม ย้อมเพิ่มนิดนึง เบลอูสมากสมรึงกึ่ง หนูไปตัดหน้ามาเพิ่มดีกว่า <laughs> ใส่ตุ้มหูแบบนี้สาวเลยสวยมาก นี่ หนูรู้สึกว่ามันใส่แล้วมันเห็นดี ปกติหนูใส่ตลอดเลยนะ แต่มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ใส่มันไม่ดูเห็นชัดว่าอ้อใส่ แล้วเห็นดี ตัวเล็กน่ารัก น้องโตขึ้นหรือไข่ตัวเล็กลง หนูอาจจะตัวเล็กลง <laughs> เฮ้ย ได้เบอร์ ใส่แล้วดูแกมขึ้น อันจะฮัชชา นี่จริตบิดอะชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ <laughs> นอกจากสามแต้มคือชอบรอยยิ้มที่แก้มที่น่ารัก <laughs> รอยยิ้มที่แก้มที่น่ารักขึ้นของ Khaimook เสี่ยวนะครับเนี่ย อู้แต่รู้สึกช่วงนี้เหมือนแก้มจะออก อีอี ตัวเล็กตลอดไป เอ้ย21ละ นี่จะเป็นสาวแซบละ <laughs> เป็นสาวแซบได้ไหม อยากเห็นรูปโปรท็อป100เลย ฉันส่งไม่ทัน โอ้ย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า ยังอยู่ข้างนอกไว้จะมาดูย้อนหลังนะคะ ได้เลย ใครอยากสูงต้องกินเสาไฟฟ้านะจะได้สูงสูงโห มันจะแทะยังไงล่ะพี่ รู้ไหมว่าตอนประมาณช่วงป.3 อ่ะ มันจะมีเพื่อนที่ชอบเล่นบาสมาก แล้วหนูอยากสูง ก็เลยไปบอกแม่ แม่บอกว่า ก็เพราะว่าบาสมันต้องกระโดดไง แบบได้กระโดดเยอะกระดูกมันจะยืดแบบพยายามกระโดดบ่อยๆ ไปเล่นบาสกับเพื่อนไปอะไรอย่างนี้ หนูบอกต้องกระโดดบ่อยๆใช่ไหมหนูเลยกระโดดตลอดเวลา ตอนเดินหนูก็กระโดดด้วย หนูก็ไม่เห็นจะสูงขึ้นเลย <laughs> สวยจนเหยียดหมดแล้วค่ะโหเลยอะ <laughs> ชอบแก้มค่ะ นี่ถือไม้เรียวรอน้องไข่จะแซบแล้ว ถ้าเราแซบ จะเกิดอะไรขึ้น น่ารัก <laughs> สงสารวันเกิดนะคะ พี่ Khaimook ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขเหมือนกัน แล้วก็แข็งแรงแข็งแรงด้วย อยู่หนูไปนานๆเลย คิดว่าช่วงป.3 เคยกินเสาไฟฟ้า เออ คนเรามันก็จะตบหุกเกินอะ <laughs> ต้องกระโดดแบบสูงๆเอา อยากสูง และมนตรีสูงขึ้นไหมกระโดดตลอด โอ้โห อุ๊ย มนตรีตัวใหญ่ขึ้นมากอะ ปกติอะคือหนูอยากจำสัมผัสแรกที่จับมนตรีได้ ครั้งแรกที่หนูได้พบกับมนตรีคือ มือหนูอะทุกคนคือแขนอะอยู่นี่นะ คือหมุนแค่ข้อมือแค่เนี้ย เนี่ยคือแบบทั้งหัวทั้งตัวมันแล้วอะ แบบน่ารักอะตัวนิดเดียว คือแค่เนี้ยคือทั้งตัวมาแล้ว ตอนนี้ต้องอย่างงี้ ต้องไปแบบขยับทั้งแขนอะ ตัวใหญ่มาก ขอบคุณครับ จะอยู่ Happy Birthday กับเธอไปในทุกๆปีเลย โอ้ยน่ารักอ่ะ ขอบคุณครับ ไข่มุกผันหมูป่าโอ้ขอบคุณครับ นกวันงับน้องไข่มุกขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขมากครับ โอ้ขอบคุณครับโอ้นกวันงับโอ้โหโอ้โห คือเอางี้นะพี่ไปนัดกันมา โอ้โหขบวนนกวันงับ จิ๊บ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 โอ้ my god จะบ้า นกวันงับนกวันงับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกันนะคะมีสุขภาพแข็งแรงอยู่กับหนูไม่นานแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเรื่องดีๆเข้ามาโชคดีเข้าข้างนะคะ นี่ ขอบคุณทุกคำอวยพรเลย คือแอบเขินเล็กๆอะ <laughs> เป็นวันเกิดครั้งแรกที่คนอวยพรเยอะขนาดนี้ อุ้ยคนนี้ตกขบวนนะคะเพิ่งมา <laughs> คนนี้ตกขบวน
ดีเลยอ่ะ
โอ้ยใครเนี่ยขอส่องเลยโห ไม่แปะอะไรเลยเราจะไปรู้ได้ยังไงเนี่ย สุขีมีนกวัน <laughs> โอ้ยจะบ้า ขอบคุณครับ21เด็ดสรติ ขอบคุณนะคะ อ๋อ birthday ใช่นกวัน นกวัน birthday เขินดีครับน่ารักนี่ ทุกคนหนูอยากมากับทุกคนมากเลย โอ้ขอบคุณสำหรับแท่งไฟชาชาชาด้วยนะครับ <laughs> หนู21แล้ว เป็นสาวแซ่บ <laughs> หนูจะลงวันนี้หนูจะถ่าย TikTok หนูจะลง TikTok แล้วเพราะว่าหนูไม่ลง TikTok มานานมาก หนูไม่ลง TikTok มาหลายวันแล้ว นี่ อายุ21แล้วหรือใช่ขอบคุณสำหรับทองหยอดด้วยค่ะ อายุเท่ากันเร็วมากได้เป็นพี่เธอแค่3วันว้ายเดี๋ยวก็เกิดแล้วสิเอ้ย อ๋อเกิดไปก่อนแล้วเหรอว้าย Happy Birthday ย้อนหลังนะครับ Happy Birthday ครับโตทันนีย่าแล้วโอ้อะฮะ อ้าวนี่นีย่าโตกว่าเหรอเนี่ย <laughs> ขอบคุณครับ นี่นีย่าจะเป็นมัมหมี่หนูให้ได้เอางี้นะแบบภูมิใจในตัวหนูเลยขนาดนั้นนี่เป็นแม่ เป็นแม่เลยนี่แอบงงเลยว่าบทบาทมันสลับกันหรือเปล่า ขอบคุณครับขอบคุณเช่นกันที่หนูมาอยู่ตรงนี้ถ้าไม่มีหนูพี่เหงาแย่เลยโอ้ยพี่น่ารักเกินขอบคุณครับ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวหนูจะพูดไปเรื่อยๆไฟเย็นทิ้งไปยังอะคือไฟเย็นยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยครับนี่ เราก็ยังไม่มีไฟแช็กอยู่ดี <laughs> เศร้าอ่ะ นึกว่าอายุ18นี่เราก็แอบเป็นเด็กไปเลย นี่แบบอยู่ม.ปลาย ทุกคนหนูแอบเศร้าเลยเพราะว่า หนูตั้งใจว่าคริสต์มาสจะกลับไปโรงเรียนเก่าแล้วก็ไปซื้อไก่ชีสที่อร่อยกินที่หนูเคยบ่นกับทุกคนไว้แต่คริสต์มาสหนูก็ไม่ได้กลับไปอยู่ดี เกรซจะโตกว่าแล้วไม่นะ ห้ามแสงห้ามโตแสงขอบคุณสำหรับข้าวปั้นผมส้มในตำนานด้วยนะคะโอนิกิริโอนิกิริ หมุนไม้จุดไฟเย็น เลยอ่ะนี่ปึ้งกลับสู่ยุคหิน พี่ก็ตกขบวนไม่กล้าพิมพ์ปาของขวัญให้ละกัน ขอบคุณครับตลกอ่ะ ลองใส่ในไมโครเวฟดูเอ้ยนี่เราก็โดนไล่ออกจากหอไปพร้อมๆกันเลยหนูจะโทษพี่หนูจะบอกเขาว่าพี่คนชื่อนี้ค่ะพิมพ์มาให้หนูทำไว้จุดจีนอุ้ยตรุษจีนวันที่เท่าไหร่อ่ะ นึกว่า2 ขวบครึ่งว้ายแสดงว่าวันนั้นไม่มีแฟนจริงๆด้วยใช่ยังไม่ได้ซื้อเลยขอบคุณครับ สรุปร้านไก่ชีสปิดเฮ้ยคือแอบกลัวอยู่ถ้ากลับไปแล้วไก่ชีสจะยังอยู่ไหมแบบจะโละไก่ชีสหนูทิ้งหรือยัง คือหนูรู้สึกว่ามันหนูว่าเขาไม่ได้ทำเองอะหนูว่าเขาน่าจะซื้อแบบสำเร็จรูปมาแบบที่ฟรีซไว้แล้วอะแล้วมาทอด หนูว่าเป็นอย่างนั้น แต่เขาซื้อที่ไหนคือมันอร่อยมาก วันที่26เดือนนี้นะตรุษจีนเฮ้ยนี่ต้องไปเช่าชุดตรุษจีนอะไรแล้วหรือเปล่านี่ต้องมีรูปตรุษจีนลงแล้วหรือเปล่า ก็มัวนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจจุดไฟในหอโดนห้องเย็นบายป๊อปเปอร์ไหมว้ายไม่นะเราจะไปเล่นบนดาดฟ้า ไก่อยู่คนขายไม่อยู่อันนี้จะโกรธกว่าเพราะอยู่ตรงหน้าแล้วกินไม่ได้ 29โอ้ตรุษจีน29 30 31เดือนนี้โอเคครับเธอลองเปิดครัวทำเองเลยไหม นี่แต่มันไม่เหมือนอ่ะ ถึงผมไม่ใส่สูทผูกไทแต่ไข่มุกก็จะ แต่ผมก็จะใส่ใจและผูกพันฮะ แต่ไข่มุกผมก็จะใส่ใจและผูกพันนี่คือหนูตกภาษาไทยหรือหนูรีบอะ ขอบคุณครับ เป็นน้องนะเนี่ยทำไมเรียกพี่อ้าว นี่เรียกพี่หมดอะไม่สน ไข่มุกเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนโอ้ใช่แล้วไทยแท้มีแซ่บรรตุจีนงง คือก็ขอเป็นคนจีนนิดนึงเฮ้ยจริงๆแล้วคุณตาหนูเป็นคนจีนนะรู้ปะ จริงๆแล้วคุณตาหนูเป็นคนจีนแบบจีนแท้ๆเลยมีชื่อจีนด้วย ชื่ออะไรอะชื่อจีนคุณตา คุณตาหนูชื่อโกย แล้วเขาบอกมันแปลว่าไก่ แบบว่าเขาเป็นคนจีนเลย แล้วเขาก็คบกับ แล้วเขาก็มีแฟนเป็นคนไทยก็คือยายหนู อุ้ยแล้วน่ารักมาก เพราะว่าคุณตาพอชื่อแปลเป็นภาษาไทยก็เป็นชื่อไก่ แล้วยายหนูชื่อเป็ด น่ารักมากเลย แล้วก็เป็นแฟนกันไก่กับเป็ด <laughs> น่ารักแล้วเป็นแม่หนู ตอนแรกหนูคิดว่าแม่หนูก็เป็นคนไทย พอคิดไปคิดมา อ๋อแม่หนูเป็นลูกครึ่งนี่หว่า <laughs> หนูก็เป็นลูกเสี้ยว เพราะว่าพ่อหนูเป็นคนไทย โกยนึกถึงโกยซีหมี่ นี่ชอบโกยซีหมี่มาก คุณตาหนูทำอร่อยที่สุดในโลกนี้ แต่ว่าไม่ใส่หน่อไม้กับเห็ด อีแต่มันก็จะเหมือน มันก็จะคล้ายๆราดหน้า หมี่กรอบอะทุกคน มันก็จะไม่ได้ดิ คือมันต้องใส่หน่อไม้นะ แต่ว่าไม่กิน เพราะไม่งั้นรสชาติไม่เหมือน แต่ว่าไม่กิน แต่ติดมาได้นิดหน่อย แบบเส้นเล็กๆ ได้ แต่โกยซีหมี่อร่อยมาก อยากให้ทุกคนได้ลองกินโกยซีหมี่นะคะ ชื่อจีนไข่มุกแม่นางอุ้ยเฟย ไข่มุกเป็นลูกครึ่งเหรอ ไม่ใช่แม่หนูเป็น <laughs> หนูเป็นลูกเสี่ยว ไข่มุกเป็นลูกเจี๊ยบ อันนี้จิบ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 ขอข้าวสารกินหน่อยครับ โกยไก่ ใช่ แล้วแบบน่ารักมาก คือแบบหนูก็เพิ่งสังเกตตอนช่วงหลังๆเองแบบว่า พอย้ายบ้านมาใช่ไหม แล้วแบบว่าคุณตาหนูเขาก็ตั้งเป็น คือเคยเห็นตั้งแต่บ้านเก่าแหละว่าเขาตั้งเป็นแบบว่าเป็นรูปตุ๊กตาเซรามิกแบบไซส์ประมาณเนี้ยไซส์ประมาณเนี้ยเป็นตุ๊กตาเซรามิกเป็นไก่กับเป็ดคู่กันแบบทำไมถึงเป็นไก่กับเป็ดเราคิดไปคิดมาอ๋อเพราะว่าชื่อมันแปลว่าไก่ชื่อคุณตาแปลว่าไก่แล้วยายหนูชื่อเป็ดก็อยู่ข้างกันพอดี โอ้ น่ารักพี่เป็นลูกเทพ ขอพรได้ไหมครับ มันต้องใส่หน่อไม้กับเห็ดหอม ใช่เห็ดหอมหนูชอบกินเห็ดหอมมากคือหนูไม่กินผักเลยแต่หนูชอบเห็ดหอมมากเอ้ยไม่ใช่ชอบหอมใหญ่เอ๊ะ เห็ดหอม เอ๊ะ เห็ดหอมใช่หนูชอบกินเห็ดหอม แต่หนูชอบกินหอมใหญ่แต่ในโกซิมิก็มีหอมใหญ่ <laughs> สมองหนูไปหมดแล้วเอางี้นะ ใครมันเป็นลูกครึ่งนางฟ้าอันนี้นี่เราเก็บปีกไว้อยู่อะเฮ้ย จ้า จ้าจ้าจ้าพี่เป็นลูกกอก ลูกกอกขนองนาปะ คือน้องหนูอะโดนพ่อบูลลี่แบบว่า พ่อบูลลี่ว่าน้องหนูเป็นลูกกอกขนองนา ลูกกอกขนองนา จะเป็น feel แบบพี่นึกภาพนะเป็น ทุ่งนา ตอนช่วงเย็นมืดมืดฟ้าครึมครึมแล้วก็มีแบบฟ้าผ่าเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงแล้วมีลูกกอกวิ่งอยู่ <laughs> กลางแบบในทุ่งนา ตลกอ่ะวันเกิด live late ได้ไหมนะเมตตาน้องด้วยอุ้ยอุ้ยทำไมเฮ้ยทำไมเวลามันไปเร็วจังอะนี่กำลังจะบอกเลยว่าวันนี้จะไลฟ์ไม่เกินเที่ยงคืนเที่ยงคืนหนึ่งทีนี่หนูยังไม่ทันพูดอะไรที่มีสาระเลยอะคือแค่กำลังพูดไปเรื่อยอะเอาอย่างนี้นะอุ้ยทำไมเวลาผ่านไปเร็วยังไม่ทันพูดอะไรเลยอะ ทุกคนเอาเป็นว่าพรุ่งนี้หนูจะมาไลฟ์ใหม่หนูจะมาแต่งหน้าใหม่ในวันพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้หนูจะซ้อม ด้วยตัวเอง ต้องมีเรี่ยวแรงในการไปซ้อมต้องแต่งหน้า แล้วก็หนูจะเต้นเพลง Hey พานั้นเป็นลอยทะเล ด้วยขอแกะท่าก่อนนะคะเพราะว่ายังไม่ได้แกะเลยขอไปทำให้สนิทกับร่างกายมากขึ้นกว่านี้มากก่อนเฮ้ยนี่คือรู้สึกว่าเพิ่งจะเริ่มพูดติดอะอย่างนี้นะ แต่ว่าเลยมา1 นาทีแหละแต่ว่าตอนเนี้ยหนูต้องกินน้ำก่อนเพราะเสียงแหบมาก <coughs> Sexy lady นี่21แล้วก็เซ็กซี่เลยเริ่มจากเสียงก่อนอะเซ็กซี่ก่อนเลยเสียงเซ็กซี่ก่อนอันดับแรกนี่ แหบสนิทขนาดนี้พอจะหวั่นใจให้เราได้บ้างไหม <laughs> เฮ้ย หนูกินอะไรเข้าไป <laughs> ทำไมเป็นคนอย่างนี้อะ ไม่เข้าใจเลยอะ โอเคครับก็เราจะ ไลฟ์ไม่เกินเที่ยงคืนแต่เกินมาแล้ว2 นาทีเพราะฉะนั้น เราก็จะไปดีกว่า เราจะมาไลฟ์ต่อพรุ่งนี้สักประมาณ ไม่แน่ใจพรุ่งนี้วันอะไร พรุ่งนี้วันจันทร์หรือเปล่า คือถ้าหนูมาตอนช่วงบ่ายๆอย่างนี้ทุกคนจะยังอยู่ไหม แบบทุกคนจะอยู่หรือเปล่าหรือหนูมาช่วงเย็นๆหรือช่วงค่ำ คือหนูไม่แน่ใจ หรือว่าหนูมาช่วงค่ำแบบว่าหนูกินข้าวตอนเย็นแล้วก็ หนูซ้อมหนูจะซ้อมตอนบ่ายแล้วก็พักกินข้าวตอนเย็นแล้วก็มาไลฟ์ แบบหนึ่งแล้วก็ ไปซ้อมต่อ ละกันเอาเป็นอย่างนี้นะครับอาจจะมาพรุ่งนี้ก็อาจจะมาตอนช่วงประมาณค่ำๆในช่วงที่คิดว่าทุกคนน่าจะเลิกงานแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะเพราะว่าเราจะ พยายาม อยู่ในกฎเกณฑ์ ขอบคุณ สังคมมากเลยครับที่เข้ามาดูแล้วก็ Happy Birthday เราในวันนี้ดีใจมากๆที่วันเกิดในวันนี้มีทุกคน ขอบคุณนะครับค่ำๆได้ไหมครับ ได้ครับจะพยายามอยู่ในช่วงค่ำๆนะครับถ้าไม่ติดแบบว่าการลำดับเวลาอะไรใดๆสวัสดีครับอุ้ยทุกคนวันจันทร์ทุกคนไปทำงานแล้วสิบางคนก็เปิดเทอมแล้วใช่ไหมใครที่อยู่มหาลัย ก็ตั้งใจเรียนกันนะคะใครที่ทำงานก็ตั้งใจทำงานนะคะแล้วก็ไม่เหนื่อยเยอะแล้วก็ มีความสุขมากๆเลย โอ้ขอบคุณสำหรับทองหยุ่มด้วยครับ โอ้ทองหยดทองหยอด เอ้ยแล้วตะกี้ทองดอกไม้เอ้ยทองอะไรทองหยิบ หยิบ ใช่ มีไหมทองหยิบ ทองหยุม โอเค bye bye พรุ่งนี้สอบไงโอ้ยสู้ๆครับน้องกบเขียว ขอบคุณสำหรับดอกไม้โอริกามิกุ๊ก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 ด้วยครับ <laughs> เฮ้ย ดอกไม้ นก กระดาษ เฮ้ย สมอง คือเอาอย่างนี้นะ คือรู้ว่าคืออะไร แต่ว่าปากคือพูดไม่ตรงกับสมองแหละ ไปเรื่อยตอนนี้อาฮาชีเสิร์ฟอ่ะฮอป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 นี่พูดไปเรื่อยอ่ะ คืออยากจะทันเทรนเนี่ย ขอใช้คำหน่อย ไม่เน้นความหมาย <laughs> ทองหยิบ โอเค ท้าทายระบบ เราไปของจริง ไปของจริง bye bye เราจะกำลังกดจบไลฟ์แล้ว ตอนนี้เรากำลังเหลือกดจบไลฟ์อีกครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะเสร็จแล้ว เราก็จะจบไลฟ์ของจริง ก็ bye bye คืนนี้ฝันดีนะครับทุกคน bye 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 사랑해 ありがとうมีความสุขมากๆนะครับ bye bye.